เสียงเป็ดเสียงไก่ และต่างๆนานานะครับพี่ ได้ยินไหมครับ มา ก็นี่นะครับพี่ๆสวัสดียามเช้านะครับ ก็ตอนนี้ผมได้มาอยู่ที่เมืองลับแลนะครับทุกคน ฟืนเนี่ย เวลาที่เขาทำเนี่ยเขาจะ ทำเป็นแบบนี้นะครับ ก็บอกว่าแห้งไวนะพี่ๆนี่นะครับ นะลักษณะก็ จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ไม่รู้ว่าพี่เพื่อนเคยเจอการทำฟืนแบบนี้หรือเปล่า นะครับนี่ นะครับ เป็นชั้นเป็นชั้น จะวางเป็นชั้นนะครับ เขาบอกว่าจะแห้งไวนะ ก็ทำแบบนี้นะครับพี่ นี่ครับ ชั้นเลยนะ สวยมากนะทุกคน นี่นะครับทุกคนครับผมมาให้ เดี๋ยวผมพามาดูอีกรอบอีกอันหนึ่งนะ อันนี้ก็การหมุนข้าวเปลือกนะครับพี่ นะ ก็โดยที่เขาจะ วางกันแบบนี้เลยนะครับทุกคน นะ นี่นะครับข้าวเปลือกติดอยู่นะครับ นี่นะ อันนี้ ก็ตัวเมียมีทั้งตัวเมียแล้วก็ตัวผู้นะครับพี่ นะอันนี้น่าจะเป็นตัวผู้ นี่น่าจะเป็นตัวเมียนะครับ นะก็ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะครับทุกคน นี่เลยเนาะ ก็ไม่รู้ว่าพี่ๆเพื่อนๆเคยเจอหรือเปล่านะครับทุกคน ที่หมุนข้าว ให้ข้าวเนี่ย ข้าวเปลือกเนี่ยหมดไปหรือว่าข้าวสารนะ มีทั้งตัวเมียแล้วก็ตัวผู้นะลักษณะจะเป็นแบบนี้ เป็นแบบนี้เลย นี่นะครับ นี่ เดี๋ยวผมมาดูอีกมาให้พี่ๆเพื่อนมาดู อีกอันนึงนะครับพี่ๆ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นคล้ายๆที่ตามข้าวหรือเปล่า หรือตามอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับพี่ๆนะ ก็ ลักษณะจะเป็นแบบนี้เลยนะครับทุกคน เหมือนพี่ๆก็เพื่อนเคยเห็นหรือเปล่าหรือว่าไม่เคยเห็นนะ ก็จะเป็นแบบนี้อันนี้ก็จะเป็นไม้กวาดของพวกเขานะครับ ไม้กวาดก็จะเป็นแบบนี้เลย ยาวยืดเลยนะครับทุกคน อันนี้เป็นไม้กวาดนะ ไม่ใช่อะไรนะครับทุกคนเป็นไม้กวาดนะครับไม้กวาดของพวกเขานะครับ นะไม่รู้ว่าพี่ๆเพื่อนเคยเห็นไม้กวาดหรือเปล่า แต่ผมเนี่ย เคยเห็น ครั้งนี้เป็นครั้งแรกเลยก็ว่าได้นะทุกคนเพราะว่าตอนที่ผมอยู่ เมืองไทยเนี่ย ผมเนี่ยไม่เห็นไม้กวาดแบบนี้นะครับ อ้าวเป็นคืนนะครับทุกคน ที่ตามข้างมือเรานะครับทุกคนครับ นี่นะครับพี่ๆ ก็เดี๋ยวจะให้ มาดู มาเก็บภาพบรรยากาศให้มากที่สุดนะครับพี่ๆเดี๋ยวผมเนี่ยจะพาพี่ๆเพื่อนๆ FC ทุกคนเนี่ยมาดู การอาบน้ำของพวกเขานะครับ ลักษณะจะเป็นยังไงนะครับ นะคุ้มค่ากับการรอคอยของผมนะครับนะ ธรรมชาติบ้านเขาเนี่ยดีมากๆเลยนะครับทุกคน เหมือนกับว่าเขาไม่ทำร้ายป่า นะครับ ก็มีทั้ง ดอกไม้ลำธารนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับไม่รู้ว่าประเทศไทยเนี่ยมีหรือเปล่าดอกไม้ชนิดนี้ นะครับ นี่นะครับ นะ นี่แบบนี้นะครับทุกคน นี่ เป็นแบบนี้เลยนะครับ เรามาดูลำธารแล้วก็จะล้างหน้าล้างตา หน่อยนะครับพี่ๆลำธารก็จะ นี่ เป็นแบบนี้ นะครับ เป็นลำธารสายเล็กๆซึ่ง ต้นตอเนี่ยเราไม่รู้นะครับแล้วก็ จุดสิ้นสุดของลำธารสายนี้ เราก็ไม่รู้เช่นกันนะครับทุกคนดังนั้นแล้ว นี่นะครับ บ้านเขาเนี่ย ติดลำธารมากเลย นะ นู่น นี่บ้าน นี่ลำธาร นู่นบ้าน นี่ลำธารนะก็เดี๋ยวผมจะล้างหน้าก่อนนะครับพี่ๆแล้วก็ จะเก็บภาพบรรยากาศ นะก็ไม่รู้นะครับว่าผมจะได้เดินทางออกจากเมืองลับแลเมื่อไหร่ นะ แต่ผมจะพยายามเก็บภาพบรรยากาศให้มากที่สุดนะครับเท่าที่ผมจะเก็บได้นะครับพี่ๆนะ นี่ลักษณะจะเป็นแบบนี้เลย นะ นี่ ก็มีทั้งกาย ก็อะไรนะครับพี่ มีทั้งกายมีทั้งผู้คน ต่างๆนานา บรรยากาศดีมาก พี่เพื่อนเนี่ย จำภูเขาลูกนี้ได้ไหมครับ ซึ่งจะเป็นต้นที่ตายปลายชีพเป็น ที่น้องดาวยิ้มกับน้องจันสว่างถ่ายให้เรา เดี๋ยวดูกันนะครับพี่ๆนะ ผมจะเดินเก็บภาพบรรยากาศก่อนนะครับพี่ ก็นี่นะครับพี่ๆเพื่อนครับนี่จะเป็นเล้าไก่เล้าเป็ดนะครับพี่ ลักษณะจะเป็นแบบนี้เลยนะครับทุกคนครับโครงสร้างของมันเนี่ยมันจะเป็น ใบกระเพาะแล้วก็ไผ่ธรรมดานะครับ ข้างในเนี่ยเหมือนกับว่า มีเป็ดถูกขังไว้นะครับ นะไม่รู้ว่าพี่ๆเพื่อนได้ยินเสียงหรือเปล่าเสียงเป็ดร้องนะครับพี่ๆนะแล้วก็มีต้นหมากด้วยนะครับทุกคน นี่นะครับต้นหมากนะครับ นี่ ข้างในนู่นเลยนะครับทุกคน โอ้ ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ บ้านเมืองของพวกเขาเนี่ยครั้งแรก ที่ผมได้เห็นนะ นี่นะว่าเป็นบุญหูบุญตามากๆสำหรับ ผมนะครับนายพี่ๆนะ ก็ ตรงนี้ ก็จะเป็นเล้า อะไรเล้าไก่หรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับทุกคน นี่ไก่นะครับพี่ๆนะ ดวงอาทิตย์เนี่ยสาดส่องลงมาฝั่งนู้นนะครับพี่ๆนะ นี่นะครับดวงอาทิตย์นะครับสาดส่องลงมานะสวยงามมากๆเลยนะครับทุกคน นะ อย่างที่น้องดาวยิ้มกับน้องจันสว่างเนี่ยครับมาชี้ให้ผมดู อันนี้เล้าไก่ นะครับลักษณะจะเป็นแบบนี้นะครับพี่ นะ แบบนี้เลย แล้วก็อย่างที่ผมบอกนะครับว่า อันนี้คือไม้กวาดนะครับพี่ๆนะคือไม้กวาดนะครับ นู่น นี่นะครับนี่เป็นไม้กวาดนะครับ วันนี้ผมคิดว่า ผมน่าจะ ต้องเดินทางกลับบ้านหรือไม่ก็ กลับเมืองไทยแล้วแหละนะ เนื่องจากว่าผมมานอนได้1 คืนแล้วนะครับทุกคน จดหมายที่ผมฝากไว้ให้ อายุงเนี่ยไม่รู้ว่าอายุงได้รับจดหมายแล้วหรือเปล่า นะพี่ๆนะ บรรยากาศสวยมาก มีดวงอาทิตย์เนี่ยสาดส่องลงมานะครับ แล้วก็ มี นี่ข้าวเปลือกนะครับพี่ๆ เอาไก่ ข้าวเปลือกนะ บ้านเมืองเขาเนี่ย มันช่างที่จะ อุดมสมบูรณ์นะครับเต็มไปด้วยธรรมชาติล้วนๆเลยนะ พลาสติก ถางพวกนี้แทบไม่มีเลยไม่มีเลยก็ว่าได้นะครับพี่ๆนะอันนี้ข้าวเปลือกนะครับ ข้าวเปลือกที่เขา หมุนข้าวอย่างที่ผมบอกให้พี่ๆเพื่อนได้ดูกันนะครับนี่นะ ก็เขาอยู่กับธรรมชาตินะ ก็ผมเกิดมา อยู่กับโลกออนไลน์ ก็นับว่าเป็นครั้งแรกที่ผมได้มาเจอ สิ่งพวกนี้นะครับ แล้วก็มีดวงอาทิตย์เนี่ยสะสมออกมา เดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมน่าจะ ไปเดินเก็บภาพบรรยากาศที่อื่นต่อนะครับพี่ๆนะ